อ๋อ ก็มีแนะนำกับมีโทรไปคุยกับแนนแล้วก็กับแอปก็คุยค่ะ ส่วนมากก็ถ้าสมมติหนูเป็นบอลสั้น ก็จะแนะนำในเรื่องของการจังหวะเข้าตีค่ะที่คุยกับแนนแล้วก็กับแอปนะคะ เพราะว่า ญี่ปุ่นอ่ะ บอลเร็วเขาจะช้ากว่าจังหวะกว่าบอลเร็วเราจังหวะหนึ่งค่ะ อย่างของไทยเนี่ยบอลเร็วจะขึ้นไปรอบอลใช่ไหมคะ แต่ของญี่ปุ่นก็คือจะขึ้นประมาณขึ้นพร้อมบอลค่ะ แล้วญี่ปุ่นก็จะถอยระหว่างแรลลี่คือจะถอยไกลมากค่ะ แต่อยู่ที่ไทยก็คือเหมือนจะจ้ำโดดแล้วก็ตีเลยอะไรค่ะหนูก็มีแนะนำแนนแล้วก็แอปไปค่ะ ก็หนูก็โทรไปให้กำลังใจนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนเข้าใจความรู้สึกค่ะเพราะว่าหนูก็เคยไปอยู่ตรงจุดนั้นก็พยายามให้กำลังใจค่ะ เหมือนอยู่ตรงนู้นเหมือนเราต้องพิสูจน์ตัวเองหลาย ๆ อย่าง ให้ทั้งโค้ชมั่นใจเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมมั่นใจเราค่ะ